ปีใหม่แล้วนะครับ cast เกมโหดๆแล้วก็มา cast เกมน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับผมก็ cast The Dead Trigger นะครับ ลืมเลยครับว่าเราต้อง cast เกมอื่นด้วยนะครับ ก็ ผมก็เล่น Tiny Thief นะครับ ก็เป็นโจรจิ๋วน่ารักน่ารักนะครับ ก็โจรจิ๋วกู้อาณาจักรนะครับ เราก็เล่นด่านหนึ่งนะครับ จริงๆผมก็เล่นไปแล้วนะครับ แต่ก็เล่นให้เห็นกันอีกทีนั่นแหละนะครับ ทีละ part นะครับ ทีละ rank นะครับ ให้เรา โด สอนวิธีการเล่นนะครับ ให้เราโดไอ้ นี่ก่อนครับ นี่ แฮมเบอร์เกอร์นะครับผม ไอ้นี่แม่งก็หลับอยู่นั่นแหละ เออ รู้แล้ว เบื่อสอนเล่นที่สุดเลย <laughs> ก็เริ่มก่อนแล้วกันนะครับ แตะที่ไอ้กระรอกนะครับ มันก็จะชี้บุยใบอะไรของมันเนี่ย อ่ะ แตะที่หน้าต่าง เราได้นะครับ กระรอกกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แล้วก็ every level has hidden item นะครับ ก็คือเกือบทุกเลเวลซ่อน ไอ้อุปกรณ์ item ไว้นะครับ ให้แตะที่หน้าต่างเพื่อเปิดมันนะครับ หามัน หุยซ่อนเค้กไว้อยู่หน้าต่างบานกลาง ชิลแล้วครับ ชนะแล้วนะครับ ด่านแรกนะครับ ก็ชิวๆไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ถ้าด่านปลายๆนี่ยากขึ้นนะครับ โอเค ด่าน2เฮ้ยกระรอกเกาะหน้าเลยมึงต้องลองวะ <laughs> กระรอกเกาะหน้าแค่นี้เอง กระรอกก็น่ารักนะครับโคตรน่ารักเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยว <laughs> เล่นกระรอกก่อน <laughs> แล้วก็ไปหยิบกรรไกรตัดต้นไม้นะครับ มานี่แงบแงบแงบชับๆนะครับ มา แล้วก็ขึ้นบันไดนะครับ บันไดหนีไฟ ไม่ใช่หนีไฟแล้ว <laughs> อากูเลเล่แม่งวางไว้ก่อน มานี่ เออ โดอากูเลเล่ก่อน อากูเลเล่หรือเปล่าวะหรือพิน ตัดเชือกนะครับ ไม่งั้นเราจะข้ามไม่ได้ นั่นแหละดีละ เอากุญแจมา แล้วต้องไปช่วยผีเสื้อก่อนนะครับผม เหลืออีกกี่ดาววะ โอเค เหลืออีกดาวเดียวช่วยผีเสื้อนะครับ เอากุญแจไขนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกที่ประตูนะครับผม ก็ถือว่าง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ช่วงแรกๆก็ไม่ง่ายอย่างเงี้ยตลอดเลย <laughs> ไปด่านปลายๆนี่พูดคำเดียวยากยากเหี้ยครับพูดตรงๆแม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือผมเล่นไปถึงด่านสุดท้ายครับ ที่เป็น ด่านอะไรเคยเล่นไปครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ต้องเปิดสมุดอ่านเลยครับแม่งไม่ไหวนะ ด่านอะไรว่าที่มันเป็นถ้ำครับ แล้วมันมีมงกุฎ ลืมแล้ว ที่มันมีไอ้แมลงทับหนึ่งไงเนี่ย ที่มันแมลงทับทองครับ เราต้องได้มาครับ ด่านนั้น แล้วก็ไอ้ด่านที่เหมืองแร่นะครับ ด่านขุดเหมืองอะรถวิ่งเร็วมากนะครับ ผมทำไม่ทันเลยนะครับผม อ่ะปูเราเอาปูก่อนนะครับ แมงโดปูก่อน โดปูแล้ว ไปเอาคันลอกมานะครับ เงียบ อย่าหันมานะเว้ย อย่างนั้นนะดีละ หอย กระลอก กระลอกน้อยมานี่ ฮะ เอาเบ็ดนะครับ หย่อนลงไป เงียบ เรียบร้อย โอ้โห เอาปลาทั้งตัวใส่ในตัวได้ไงวะ อุ้ยโคตรโหดว่ะ Don't let the guard see you นะครับ อย่าให้การ์ดเห็นเรานะครับ ได้ ถ้าเห็นกูก็ถูกจับสิ เราเดินลงมานะครับ แล้วล่อไอ้การ์ด มาถึงให้ไอ้การ์ดหันไปทางอื่นก่อนนะครับ เราเหลือกี่ดาววะ เฮ้ย ยังมีของอีกชิ้นหนึ่งเหรอ ใช่ใช่ใช่ ก็คือไอ้หินนี่ไง ไอ้ไม่ใช่หิน ไอ้หอยมุกไง โอเค หอยมุกก่อน เงียบ ไปแล้ว ฟิว ได้นะครับ 3 ดาวนะครับ โอเค ด่านต่อไปเลย ไม่อารมณ์ไปหมดแล้วนะครับ ยายแกต้องการฟักทองนะครับผม เพื่อเอามาเคี่ยวอะไร หุย แกเคี่ยวกระดูกปลาเหรอนั่น <laughs> อ๋อ แกทำซุปมั้ง ผมละงง อ่ะ เราก็ออกจากถัง เฮ้ย ออกก็มันจะเห็นไหมวะ มันคงไม่เห็นนะ ขึ้นม้าเปล่าวะ ลองขึ้นม้าก่อน กูว่าม้าสลัด <laughs> เหี้ยม้าสลัดวะ โอ้โห ม้าโคตรโฉดนะ เราแตะที่อีกาก่อนนะครับ มันก็จะทิ้งไข่นะครับ ขโมยไอ้แครอทมาครับ ให้ม้ากิน ม้าจะได้เชื่องนะครับ เงียบเงียบเงียบ นี่มันรักเราแล้วนะครับ เฮ้ย อย่าเดิน อย่าเดิน เดี๋ยวมันเห็น แล้วก็จะขึ้นม้าได้แล้วนะครับ ม้าจะอนุญาตให้เราขึ้นแล้ว ปีนขึ้นไปเร็วๆ มาหยิบไข่อีกานะครับผม หำของอีกา <laughs> หยิบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเดินลงไปตรงเกวียนนะครับ ลงมาตรงนี้ ลงมาเลย ซ่อนก่อนนะครับ ให้มันหันไปทางอื่นนะครับ ออกมาเร็ว โดฟักทอง โอ้ย ไอ้ฟักทองบ้า หนักเชี่ย ผูกเข้าเกวียนก่อน จริงๆสามารถไปโดไอ้สตรอเบอรี่ต่อได้เลยนะ แต่ผมไม่อยากเสี่ยง เห็นแล้วเดี๋ยวหมดโปรพอดี <laughs> มาถึงหมด ดูแล้วไม่โปรเลยครับ ถ้าสมมุติมันเห็น มา โดสตรอเบอรี่ เร็ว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 โอ้โห เฉียวเฉียว ไปแล้ว ยายแกก็จะได้ฟักทองไปเคี่ยวนะครับ ด่านต่อไปนะครับ โอ้ยเก็บโทษ ทรมานหมูนะครับ หมูน้ำตาไหลเลย โอ้ยไม่ได้ครับ เราเป็นโจรจิ๋วนะครับ เราต้องไปช่วยครับ หมูโคตรโหด เอ้ยไม่ใช่หมูโคตรโหด ไอ้คน ไอ้เกวียนเนี่ยโคตรโหด เอาไอ้แรคคูนบ้า <laughs> เฮ้ย อ๋อยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ผมละงง เราต้องเอา นี่ เข็นมาก่อน ปิดรู โอเค ช่วยกระต่ายก่อน กระต่ายอยู่ในกรง ลงมาลูก วางไว้ก่อน แมะ อย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ต้องปล่อยไก่ครับ ปล่อยเป็ดปล่อยไก่มั้งไง แล้วเดินไปซ่อนที่ถัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยเล่นเคลียร์ไปแล้ว แล้วมันก็จะเห็นไก่ครับ กระตัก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  จับไว้ โอ้ย ลืม เฮ้ย โอ้โห ยังจะพลาดจนได้ ตอนที่มันจับไก่แล้วต้องไปเอาอาหารนะครับ โอ้โห พลาด <laughs> ขนาดเคยเล่นแล้วนะงง แอบงงครับ โอเค ต้องรีบเดินล้ำหน้าไก่นะครับ ไปซ่อนในถังก่อน ซ่อนในถังไม้โอ๊กนะครับ มันก็จะเห็นไก่ครับ แล้วตอนนี้แหละเราไปโด้ไอ้อาหารมานะครับ แล้วซ่อนในถังอีกรอบนึง โอ้ย กว่าจะนึกออก <laughs> ทรมานหมู ทรมานสัตว์ เดี๋ยวโดนแน่นอน <laughs> เราเป็นคนรักสัตว์นะครับ ให้รักคุณกิน ใช่รักคุณบอกว่าวะ แดกซะ แล้วเราก็ไปเอาลูกโป่งนะครับ ลงมาโดยสวัสดิภาพ ไม่โดนรักคูณเวนไล่ละ แล้วไงต่อวะ ผูกลูกโป่งไว้ที่กระต่าย ลอยไปลูก นก มันก็จะมีนกมาจิกลูกโป่งครับ แล้วก็แตะที่นกกันครับ เอ้ย แตะไม่ได้ว่ะ สงสัยต้อง เอ้ย แตะได้ แตะที่นกก่อนนะครับ ให้นกมันบินไปบินมา แล้วเดี๋ยวมันจะเจาะไม้ครับ แล้ว นี่ ลูกกระโปก <laughs> ร่วงลงมานะครับ ลูกหนึ่ง ไอ้กระรอก แล้วเราก็ไงต่อวะ <laughs> เปิดหน้าต่าง ใช่ เปิดหน้าต่างให้เป็ดมันบินเข้าไปนะครับ สนุกแล้ว แล้วก็แท็บตรงหน้าต่างนะครับ แตะรัวๆนะครับ ของจะร่วงลงมา หรือเปล่าวะ ร่วงลงมาแล้ว เฮ้ย ไก่ก่อน เอาไข่ไก่ก่อน เกือบลืม ได้ไข่ไก่แล้ว นมหรือเปล่าไม่รู้ โอเค แล้วไงต่อ ปลดหมูป่ะ ดาวครบยัง ครบแล้ว เหลือแต่หมูนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ ชนะแล้ว ปลดหมูแล้วก็เรียบร้อยแล้ว อู้ยวิ่งเลย <laughs> ไม่ขอบคุณกันเลยอ่ะ น้องหมู <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็หมดด่านนี้ไปแล้วนะครับ ด่านหมู ด่านต่อไปด่านอะไรวะ อุ้ย เริ่ม rank ใหม่เลยนะครับ เริ่ม เขาเรียกว่า part ใหม่เลยนะครับผมอะ Corrupt Sheriff นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ corrupt ปะวะ น่าจะใช่ เฮ้ย เผลอกดเล่น <laughs> นิ้วพาไปครับ โอ้โห จะเล่นดีไหมเนี่ย หรือจะ part ต่อไปดี ก็ part ต่อไปดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน part นี้นะครับ ใน